ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับ หนุ่มมุกดาหารนะครับบ่าวมุกดาหารนะครับมื้อนี้กะผมกะมาเฮ็ดงานได้ 2-3 มื้อนะครับเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลครับ แต่ก่อนกับผมก็เฮ็ดงานโซลาร์เซลล์ครับบ่าวหำด่างโซลาร์เซลล์ตอนนี้เปลี่ยนช่องแล้วครับFC ทั้งหลายก็ บ่ได้ติดไอ้ผู้ที่ติดตามของผมมาตลอดกะคงสิบ่ได้เบิ่งโซลาร์เซลล์ผมแหละเนาะ ผมก็มาเฮ็ดเกษตรแล้วครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดนำอ้ายเพิ่นนี่ครับ ซื้อว่าจังไหนนะครับ
ไอ้ นั่นครับอุดรครับผมมาแต่อุดรครับผม
ซื้อนั่นนะครับมาแต่อุดรครับอายุจักปีแล้วครับ
ไอ้29แล้วครับผม
โอ้อายุ29ปีแล้วครับโอ้เบิ่งอ้ายเขาเจ้าเฮ็ดหยังครับหน่อย
ต้นอะโวคาโดครับผมนี่
เฮ็ดหยังมันครับมื้อนี้
มื้อนี้สิมามัดเสียกครับผมนี่มัดเสียก
มัดเชือกนะครับ
มัดไว้บ่ให้มันวางครับลมมันแห้ง
โอ้แล้วเฮ็ดหยังต่ออีกบ่ครับนี่
แล้วก็ฉีดยาบำรุงครับผมครับ
โอ้ครับฉีดยาบำรุงนะครับนี่รถไถเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งรถไถก่อนนะครับ
รถไถ
อุปกรณ์เฮากะมี รถไถครับถังน้ำ แต่ก็หัวฉีดนะครับ ครับนี่นายจ้างนะครับนายจ้างมาแล้วครับนี่
ไปละไปไปละไป เดี๋ยวแล้ว
ออกงานครั้งแรกก็ได้ขับรถเลยนะครับ รถไถ สบายสบายครับรายได้ดีนะครับงานนี้ ผู้ใดสนใจก็ลงมาเด้อสมัครเด้อ งานสบายสบาย ครับกลับบ้านแล้วครับ 4:30แล้วครับก็สิได้กลับมื้อนี้เฮ็ดโห2 ชั่วโมงมื้อนี้ โหดนั่นละ ทางขึ้นก็โหดครับทางลงก็โหดครับ ครับทางขวานะครับบ่แม่นทางซ้ายคือบ้านเฮานะรถเราน่ะ มื้อนี้รถเปิดประทุนนะครับรถมื้อนี้ <laughs> รถมา ตั้งรถกระบะมาเมื่อรถแบบเปิดประทุนเลยนะ <laughs> ลุงโล่งเลย ผมมีกระจกครับ
นะครับ
โซเฟอร์ครับโซเฟอร์ เบิ่งบรรยากาศครับรอบๆ โค้งปราบเซียนครับทางนี่ปราบเซียนนะครับ
อิสราเอลเนี่ยสุดยอดเลยครับถ่ายวิวให้พี่น้องของเราบ่ได้
เบิ่งนะครับ ปราบเซียนครับครับเดี๋ยวนี้ วิวงามครับ
ผู้ใดมาเสียนยากกัน ขึ้นมาได้ว่าโค้งปราบเซียนอย่างเดียวนะ
โค้งนี่ก็โค้งหักศอกเลยครับนี่ ของแท้ครับนี่ โค้งปราบเซียน โอ้โห
เนี่ยพี่ผมมาก
เอาครับพี่น้อง
ข้างบ้านเขาแบบโอ้ย
ก็เราฮดขนาดเลยครับ ตรงนี้ครับ บรรยากาศ จอดชมวิวกันแป๊บนึงครับ เบิ่งบรรยากาศครับ
วิวงามเอ้
โอ ยสวยครับสวย
การพี่น้องเลย
รายการครับรายการ
เอาละนายจ้างนายจ้างมาให้เอา เรื่องเขามาละ
ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ พี่น้องติดตามหน่อยเด้อครับ
วิวนะวิวนะ
ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับ ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วค่ำแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ไปครับบ๊ายบายครับ